คดีครอบครองยาเสพติด โทษหนึ่งปีหกเดือนค่ะ
โดนตัดสินมาหนึ่งปีหกเดือน
ตัดสินแล้วหกปีค่ะ
ขณะนี้ไทยมีจำนวนผู้ต้องขังทั่วประเทศเกือบ สามแสนห้าหมื่น คน มากที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา และเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน ในจำนวนนี้เป็นผู้ต้องขังหญิง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเป็นวัยทำงาน แต่ประเด็นที่หลายฝ่ายกังวล คือจากผู้ต้องหาทั้งหมดที่ได้รับการปล่อยตัว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กระทำผิดซ้ำและกลับเข้าเรือนจำอีก หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือการขาดโอกาสทางอาชีพ
ไม่เอาบะห่อเลยเอาห่อใหญ่เหรอ
จำคุกแปดเดือนด้วยข้อหาลักทรัพย์ เปลี่ยนชีวิตของจอยทั้งชีวิต
สามสิบอันเนี้ย
เธอยินดีเปิดเผยเรื่องราวของเธอ เริ่มต้นจากการเข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อหวังสร้างรายได้
แค่นี้ค่ะ
แต่กลายเป็นปัญหาเมื่อค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายรับ เธอและสามีตัดสินใจนำแอร์ที่ร้านไปฝากกับคนรู้จัก
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เพื่อแลกกับเงินหมุนเวียน หนึ่งหมื่น บาท แต่แผนไถ่แอร์คืนพังลง เมื่อคนรู้จักบอกเพียงว่าเอาไปใช้แล้ว เธอและสามี
มาแล้วคุณเป็นคนคนหนึ่ง
ถูกจับด้วยข้อหาขโมยของจากบริษัท
ไม่สามารถที่จะไปทำ
วันแรกที่ได้รับการปล่อยตัว ลูกคือสิ่งแรกที่เธอนึกถึง ตามมาด้วยความกังวลถึงการยอมรับจากสังคมรอบข้าง
ทุกวันที่อยู่ในนั้นตั้งแต่ยืนพูดง่ายๆว่าเข้าไปนั้นเหมือนคลานเข้าไป พอเริ่มยืนได้รู้เลยว่าชีวิตฉันต้องเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดี มันทำให้เราได้คิดทุกแง่ทุกมุมทุกซอกเลย ว่าอะไรที่เคยทำผิดทำพลาดไป วันที่เราออกมาเราต้องก้าวแรกของเรา มันต้องมีคุณค่า
การหางานกับหน่วยงานต่างๆเป็นไปได้ยาก
ชิ้นละสิบวันมีคนไปทุกวัน
เมื่อมีประวัติเคยผ่านชีวิตในเรือนจำมาก่อน
ก็ไม่ได้ใช้ ชีวิต
เธอเริ่มจากขายของเล็กๆน้อยๆ และตัดสินใจเข้าร่วมโครงการสตรีทฟู้ดสร้างโอกาส อบรมสูตรอาหารและหลักการทำอาหารสะอาดปลอดภัย เพื่อพัฒนาต่อยอดธุรกิจ ยูโซฟเคยเป็นนักดนตรีร้านคุกแอนด์คอฟ ก่อนออกจากเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อถามถึงข้อจำกัดในการหางานหลังพ้นโทษ เขากล่าวว่าส่วนตัวได้รับโอกาส เพราะมีคนมาติดต่อให้ไปทำงานก่อนออกจากเรือนจำ แต่สำหรับอีกหลายคน การหางานไม่ใช่เรื่องง่าย
คืออยากจะให้สังคมข้างนอกเนี่ยให้โอกาสสำหรับผู้ต้องขังหน่วยงานต่างๆที่ที่ที่คือให้รองรับ บุคคลแบบแบบนี้ครับคือเขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราเข้าใจอย่างที่เราเห็นมันไม่ใช่แบบสมัยก่อนนู้นแล้วเป็นแดนสนธยาอะไรแบบนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งณตอนนี้ครับของของเรือนจำแต่ละประเทศผมมองว่า หลาย ๆ หน่วยงานเข้ามาเข้ามาให้ความสำคัญเข้ามาดูแล ในหลังพ้นโทษอะไรแบบนี้ฮะเพียงแต่ว่ามุมกว้างๆอะครับอยากจะให้โรงงานและก็บริษัท ให้โอกาสพวกเราอะครับ
ผู้พ้นโทษหลายคนสะท้อนตรงกันว่าการจ้างงานผู้พ้นโทษยังมีข้อจำกัด ส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะทำอาชีพขายของ ธุรกิจส่วนตัว หรืออาชีพอิสระ การก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ วัยแรงงานมีจำนวนลดลง และการเปลี่ยนรูปแบบงานในอนาคตที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้น การฝึกอาชีพงานฝีมือทำอาหารเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ ผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย มองแนวโน้มการเตรียมความพร้อมผู้ต้องหาใกล้พ้นโทษ สู่อนาคตงานยุคใหม่
ตอนนี้พอเรามีพันธมิตรมากขึ้น เพราะว่าหลักการของเราก็คือว่าปัญหานี้มันไม่ควรจะแก้โดยหน่วยใดหน่วยหนึ่งแต่เพียงหน่วยเดียว เพราะมันเป็นปัญหาของสังคม ถ้าสังคมมารวมพลังมี social partnership เนี่ยมันน่าจะแก้ไขได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะมีอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะครับ เช่นเรื่องจะเป็นบาริสต้าเรื่องกาแฟนะครับ เรื่องของการที่แม้กระทั่งเรื่องของความเข้าใจในการกรอกข้อมูลในโลกดิจิทัล ซึ่งจะเป็นความต้องการของงานในอนาคต
ขณะนี้เริ่มมีโครงการทดลองการฝึกอาชีพด้านดิจิทัลเทคโนโลยีให้กับผู้ต้องหา เช่นทักษะการขายของ ทำธุรกิจออนไลน์ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ต้องหาในการสร้างงานดิจิทัล ในโอกาสครบรอบ สิบ ปีข้อกำหนดกรุงเทพ สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ภาครัฐ และเอกชนกว่า สามสิบ องค์กร ร่วมแสดงเจตจำนง เดินหน้าสร้างโอกาสเพื่อให้ผู้พ้นโทษเมื่อกลับคืนสู่สังคม ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน